สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ J Dang ก็มา ขอแนวทางของหวยคนป่าฝันแม่นเนาะเนาะฝันถูกประจำฝันบ่อยๆ แต่ว่างวดก่อนฝันบ่เข้าเนาะฝันได้ห้าสามบ่ออกห้าสองบ่
ครับสามห้าสามห้าแปดเพิ่นว่า
ห้าสาม แดงจึ้งครึ่งเพิ่นว่านะ
สามแปดเพิ่นว่า
สิบ่ออกงวดนี้บ่สามแปด
อยู่บ่เลย
มันสามแปดบ่ว่าหั่น
ครับเพิ่นให้สามแปด
สิบ่อยู่อยู่บ่คนป่าก็อยู่ในป่าอีหลีเนาะจะผู้ใดตั้งชื่อให้ว่าคนป่าอยู่บ่เดี๋ยวถามสักก่อน
รถเพิ่นอยู่
พ่ออยู่บ่หำพ่ออยู่บ่อยู่อยู่บ่ไปเก็บยางเดี๋ยวแต่แม่โอ้จ้ะจ้ะถามแม่ก็ได้แม่แฮงฝันแม่น
ครับ
แม่แฮงแม่นกว่าพ่อแม่แฮงเว้าเก่งกว่าพ่ออีกเลยไว้พอได้ซื้อขนมมาฝากเนาะ
สั่นเอาอันนี้ให้เพิ่นโหลดเอง
หึ
อันนี้
เอาของนี่ติ
ครับของพ่อ
เพิ่นกินอยู่บ่
ดึงจังหาก ครับ
โอ้ยน่าจะเอาสบู่มาฝากเพิ่นเนาะเอ้ยสวัสดีจ้าหนึ่งหามื้อใดสิออกอย่าหาวหลายค่ะอย่าหาวหลายฮะอย่าเพิ่งได้ <laughs> เป็นยังยังบ่ทันแต่งตัว
ยังไม่แต่งตัวเลย
โอ้ยหมาไปไปไปลูกไปสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีจ้าบ่อยู่ติ
ค่ะเพิ่นบ่อยู่ค่ะเพิ่นไปเก็บขี้เพิ่นไปเก็บขี้หยาง
เพิ่นไปทางใด สิได้บ่น้อเลขเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้ได้ค่ะได้ได้
บ่
แต่หนูก็ฝันแล้วล่ะ
เพิ่นฝันหรือเพิ่นตัวฝัน
เพิ่นฝันแต่หนูก็ฝัน
อืม
โอ้เพิ่นฝันแล้วบ่ครับ
ค่ะฝันแล้วค่ะหนูฝันต้องงวดไหม
บ่
แต่ว่าบ่รู้มันจะเข้าบ่
อืมฝันแตะตองวดเลยติ
ค่ะ แต่ว่าหนูฝันเป็นโตหนูฝันว่าเจ็ดห้าเก้า
อืม บ่ เจ็ดห้าเก้าฝันเห็นจั่งใดจั่งว่าอั่นนั่นฝันว่าแนวใด
อัน มันมันออกอยู่แขนอันพ่อใจดีนะแม่
อืม
ตรงนี้เลย เป็นตัวเลขเป็นสีดำๆเลย แต่อาจจะแม่หมูอาจจะถือเด้องวดนี้นะเพราะว่าฝันเห็น
ในความฝันนั่นบ่
ค่ะเพราะว่าเห็นฝันเห็นแม่หมูพร้อม
ฝันเห็นแม่หมูห่วยบ่ฝันเห็น J Dang แน่
บ่บ่งวดนี้บ่ฝันค่ะ
ห่วย
แต่แต่ทุกงวดนะฝันอยู่
บ่ฝันก็สิถูกอยู่เด้คันซื้อออกห้าเก้านั่น
ว่าค่ะ
ก่อนออกห้าเก้าถูกอยู่เด้
แต่แต่ว่าเลขหนูน่ะ
ซื้อไว้แล้ว
แต่แต่ว่าเลขหนูมันมันบ่รู้ว่าจะเข้าบ่ถ้าหนูฝันเห็นเป็นตัวเลขนั้นเจ็ดห้าเก้าเลขสามตัวน่ะเป็นจังซี่เลย เป็นออกจังซี่เลยอยู่ตะแขน
อืม บ่
แขนพ่อใจดีค่ะ
อ๋อในความฝันน่ะติ
ในความ
เลขออกอยู่แขนเจ็ดห้าเก้า
ค่ะ
มันถูกกับเลขเขาเจ้าดังซื้อไว้แล้วห้าเก้าก็ได้ วันวันนี้เพิ่นมาถามไปซุมเพชรพารวยซุมอันนั้น
ยังยังค่ะหนูนัดเพิ่นบ่ายเพราะว่าหนูค่ะมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นโทรมาถามหนูอยู่
มื้อนี้บ่ อ๋อ
ว่า
อ๋อ
ตอนบ่ายๆจังเข้ามาเด้อหนูว่านะเพราะว่าเพิ่นบ่อยู่หนูว่า
บ่ อืมบัดนี้อันอันแฟนนั่นฝันได้ตัวใด
บ่รู้เด้อค่ะหนู
อ๋อ
หนูบ่รู้คือกัน
เพิ่นก็สิได้อันหวยแฟนล่ะเนาะ
ครับ
เราสิออกไปก่อน
ถ้ารอก็รอได้ค่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นไปตามให้ก็ได้
บ่
อยู่ใกล้ๆนี่ไหม
อ๋อโอ๊ยเดี๋ยวห่าหน้าเอาสบู่มาให้ใช้
คุณค่ะหนูว่าหนูจะสั่งอยู่ห
หน้า จ้ะ
<laughs>
น้าหนู
เออเด้อ
กำลังว่าสิสั่งอยู่
ฝ้าร้ายมาก
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอามาให้ใช้รับรองนะว่าหน้าสว่าง
อุ้ยบางหันบ่มาเนาะหนูหนูน่ะฝันงวดที่แล้วหนูฝันว่านั่นหนูได้จับปลาสามตัวบางคนก็ตีให้หนูว่าเป็นเจ็ดสาม
อืม เจ็ดสามแปดสาม
บางคนก็ตีให้หนูว่าแปดสามบัดนี้แปดสามหนูมักแปดสามแฮงบัดนี้
ครับ
หนูนำแต่แปดสาม
อืม อ๋อเราบ่ได้เข้ามาบ่ดอนว่างั้น
ครับ
บ่ได้เข้ามา
เขามา แต่ว่าเขามารอบเดียว
บ่
แม่นค่ะหนูบ่อยู่
ครับผม
แม่น
พร้อม
ก็คือเพิ่นฝันได้
อยู่บ่
แปดสาม เนาะ เมื่อกี้สามแปด
แม่น
อืม
แม่นหนูมักมักแฮงหนูมักแปดสามแฮงหนูเลยเอาแต่แปดสามตัวเดียว
ครับ ครับ
เฮ้ยหมาน้อยเป็นตารักแท้นะ
ตัวผู้เนี่ยน่ะ
ผู้เบิดบ่
แม่ ค่ะ แม่ตัวใหญ่แต่ลูกได้สองตัว
เป็นตารัก
แม่มันไปไสครับ
อันเดียวแล้ว
บ่ โอ๊ย
ได้สองตัวเป็นตารักตั่วดอกตาน้อยนั่นน่ะเป็นตาอุ้มเป็นตาหอมพร้อม
<chuckles> ใหญ่มา
บัดใหญ่มาแล้วโอ๊ยบ่ว่าคน
ครับ
คนคือกันตาน้อยเป็นตารักดม
เนี่ย นี่ตัวนี้หนูเลี้ยงแต่ซ้ำเลย
ครับ
หนูเอานมงัวให้กิน
บ่
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้
อืม
มันก็เลยติดหนู
หมาน้อยพี่น้อง
อืม
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามา
ครับผม
ใหญ่มาก็เป็นตาชังคือกันกับคนนั่นล่ะ
หมาน้อยสองตัว
พี่ฟ้าพี่ฟิล์ม
อืม
ไปไปเอาอีพ่อได้บ่เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคค่ะ
ไปรับพ่อเพิ่นติ
เดี๋ยวเพิ่นสิไปตามมาให้
มีลูกอยู่สาม
เนาะ
พี่น้อง
คน
บ่ลูกมีลูกจักคน
สาม
สามอยู่ ป.ใดแล้ว
ผู้ใหญ่อยู่มหกปีนี้ ผู้น้องอยู่มสามปีนี้
บ่ บ่
ผู้น้องสุดอยู่ปหกปีนี้
เออมันมีรถมอเตอร์ไซค์บ่แวะซื้อขนมว่าเดะบ่แวะซื้อขนมมา
ครับ
อืมออกไปซื้อไปดอนซั้นซ้ำเขาสิกินหยัง
พี่ฟ้าพี่ฟิล์มออกมาหาแม่แดงนะลูก มาหายายเนี่ย
กินหยังลูกกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่ากินข้าวหรือว่ากินขนมหรือว่ากินน้ำ
แม่แดงยายเพิ่นมาตอนนี้มาให้แม่ให้ยายเห็นนะลูก
มันจะมีน้ำปั่น ใจดูจักคน
สามคนค่ะ
ว่าสิแวะซื้ออยู่บ่มีร้านขนมออกไปนี่ก็บ่มีร้านขนมดอกมีน้ำปั่นมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีกับข้าวเขานึ่งข้าวบ่
ค่ะลูกเขา
ผู้ชายเบิดบ่
ผู้หญิงสองคนค่ะ
ผู้หญิงสองใส่ดูล่ะมาเบิ่งดูหน้าน่ะลูก
หญิงสองชายหนึ่งมีลูกชายคนเดียว
อ๋อนี่บ่ชายคนที่นอนอยู่นี่บ่
แม่นค่ะนั่นแหละ
อ๋อบัดลูกสาวน้อยหรือใหญ่กว่านั้น
ใหญ่
ใหญ่กว่านั้นบ่
สูง สูงกว่านี้พี่ฟ้า
เรียนอยู่ปใดล่ะ
พี่ฟิล์มมาโอ้คนบ่ไทย เขาไม่
<laughs> อ้าวบ่ได้ถ่ายเด้ล่ะลูก
ไม่ได้ถ่ายค่ะ
มาเบิ่งโตซื่อๆ
สวัสดีค่ะ
โอ้หน้าตาสวย
อันนี้ลูกสาวล่า
หน้าตาสวยคือแม่นี่ล่ะ บ่ได้ถ่ายดอก ลูกชายเพิ่นกำลังไปตามกันท่านผู้ชม ให้เบิ่งในแวบหนึ่ง แวบหนึ่ง
อ๋อ สวย
<laughs> สวย
ตั้งกล้องซื้อแต่บ่ได้ถ่าย กินกินอย่างเดียวผมไปซื้อมา
<laughs> เขาสิกินหยังต้องถาม มากับดอลลาร์ชาแนล
สวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับห่อนแห้งมื้อนี้ห่อนแห้ง
ฮ้อนเนาะ
ครับผม
โอ้
เอ้า
ย่านเมียอยู่
ครับ
เดี๋ยวคลิปต่อไป
ทางไหนมันแจ้ง
นางนาลานางนาลา
ครับผม
เพิ่นมาแล้วค่ะคนป่าคนป่าคนขยันมาแล้ว
สวัสดีครับครับครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากที่ได้คุยกับแฟนคุณบีเพิ่นนะครับ ผมก็จะมาคุยกับ คุณบีเพิ่นต่อเลย
ฝันดีบ่
ฝันดีอยู่ครับ
บ่
ครับ แต่ว่าเป็นแนวทาง
ฝัน
ครับผม
ฝันฝันเห็นเลขบ่
เห็นครับ
บ่
เห็นคือเขา
สวัสดี
ฝันเห็นเลขคือเก่างวดก่อนฝันเห็นตัวใด
ฝอยผมกับฝันเห็น สาม ห้าแล้วก็มันว่าบอกพ่อเจ็ดศูนย์ต่อ
แมน เออแมน
เออ
ครับ
เออ
สามกับหานะครับหมวกก่อนนี่
ครับสามกับห้า
ครับ ก็ได้ลงคลิปไปกันอยู่
แมน
นะครับผมมาตามตองวัดให้
ก็เห็นตัวแดงจึ้งครึ่งเนาะ
ครับ
เอฟซี
งวดนี้ฝันแบบใดล่ะบัดนี้
ฝันคือเก่าเป็นโตคือเก่าแต่ว่าเพิ่นอื้อเพิ่นมาให้สองคู่
ฝันเป็นตัวเลย อ๋อ
อืมครับ
แบบมากเก๋าบ่มากกับปล่อย
สองคู่ติ
ครับ สองคู่
คู่ใดแน่
แต่ มาบาท เอาให้รถบ่เสียเวลา
เอาปากกามาเอา
หมู่เจ้าทาโดนละ
ค่ะ
อืม
ตากินข้าวจนอิ่มกินน้ำจนอิ่มพุ่นแหละค่ะ
ฝันฝันฝันว่าจั่งใดค่ะ ฝันว่าจั่งใด
ฝันกับบ่ ฝันแบบคือ อันนั้นแหละมันหักบังเอิญน่ะนะ
ค่ะ
มันมันบังเอิญก็คือเก้าฝันแบบคล้ายๆเก้าอะล่ะ
ครับผม
ค่ะ
คือมาให้เป็นตัวแล้วเนาะงวดก่อนก็ฝันเห็นแดงจึ้งครึ่ง
ครับเพิ่นมาให้เป็นโตเลย วันที่หนึ่งเมษายนเนาะ
ค่ะ
กินข้าวมาไปล่ะ
เอาเลยเด้ เอายอดมัน
โอ้ ยอดบ่อิ่ม ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากอยู่นั่น
นี่แหละครับ
ห่วย
ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ซื้อขึ้นซื้อลงจั่งใดค่ะประมาณ
ขึ้นแต้มลงแต้มเอา
ตัวเนาะ
ค่ะ
งวดว่าหันมีบอกสามเนาะ
ครับ
งวดนี้ก็สิ
งวดนี้ฝันจั่งใดคือจั่งสิได้อั่น
กับฝันเพิ่นเป็นโตมา เอ้านี่ ลูกหลานทุกข์ยากเอาไปโลดว่าเถอะ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ครับ
ปู่บ่ค่ะ
เป็น เออ เป็นผู้เป็นไม่ยิ่งดอก เป็นไม่ยิ่ง
อ๋อ เป็นผู้หญิง
อืม
เป็นไม่ยิ่ง
ก็สิว่าปัญญาเนาะ
ครับ อืมเรียก
อืม
ผู้หญิงมาว่ามันทุกข์มันยากคักหลายก็เลย
อืมครับ
เอาเป็นตัวให้ซะ
อืมเอาของสสองเพิ่นให้มาสองคู่เฮียงกันนี่ล่ะเฮียงกันนี่ล่ะเฮียงกันคือสุดก้อนน่ะล่ะ
อ๋อ
ครับผม
เออ
งวดก่อนก็ห้าสามเจ็ดศูนย์บ่
ครับ มันเฮียงกัน
ค่ะ
ขึ้นแต้มลงแต้มเอา
ค่ะ
อ๋อค่ะ สวยบ่หนีกันงวดนี้เนาะ
ครับ
เข้ากันหลายกับหลายหลายเจ้าเลยเออของอันของเมียเขียนให้แหน่
เออ
ตัวใดก่อเพิ่นของเพิ่นน่ะ
เจ็ด
เจ็ด
ห้าเก้า
ห้าเก้าเออเ
ครับผม
เออ
ขียนให้แหน่เจ็ดห้าเก้า
มันแฟนไป
แม่นขีดข้างนี่ก็ได้นะขีดครึ่ง
เจ็ดห้าเก้าบ่แม่
มันสิบ่ได้แม่นเจ็ดห้าเก้าแม่
ครับเพิ่นว่าเจ็ดห้าเก้าเนาะ
ฝันว่าย่ามาให้เป็นตัวเนาะค่ะท่านผู้ชม
เจ็ด ห้าเก้า
งวดที่แล้วเนี่ยก็ย่าคือเก่าบ่งวดที่แล้วก็
นะคะ
ครับ
ย่าเนาะงวดนี้ก็ย่ามาให้
เก่าผู้เก่าผู้เก่าอะล่ะ
ผู้เก่ามาให้แต่ว่าอั่นมันทุกข์มันยากคักหลายก็เลยให้เป็นตัวแต่กี้ให้มาเป็นตัวเดียวคือ
ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ค่ะงวดที่แล้วคือว่าได้สามมาแบบแบบแบบสามไหมเพิ่นให้เป็นตัวแดงจึ้งครึ่งนั่นไหม
บ่แฟนแฟนเพิ่นมักอืมแฟนเพิ่นมักแปดสาม
อ๋อ ค่ะ ค่ะอืมอันคือว่าที่ได้สามกับห้ามาน่ะแหมที่เพิ่น
อันนี้คือเมียเพิ่นฝันเด้อค่ะ
ครับ
โอ้
เอาให้
เขียนแปลงก็ได้
สามเป็นห้ากับแดงกินคืนอยู่
เนาะ
ครับ
ไปไหมล่ะ
แม่นบ่
ครับ
งวดบ่หั้น
งวดวันนั้นล่ะ
อันนี้
ค่ะ
เพิ่นก็ยังว่าบ่พ่อเอาเจ็ดศูนย์ไปนำเจ้าของเพิ่นซื้อบ่เป็น
แฟนเพิ่นฝัน
อ๋
ครับ
เออ
อค่ะ
อืม
เอาเจ็ดศูนย์ไปนำมันสุดท้ายเราบ่ได้มาตามเนาะ
เออ
ก็คือว่าได้สามกับห้ามานี่คือแดงจึ้งครึ่ง
แดงจริงๆตัวนี้ก็คล้ายๆกันเลยสี่กับเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
สี่กับเจ็ดห้ากับเจ็ด
อาจสิมาให้โชคเนาะ
มาสองคู่ ครับเอากับขึ้นแต้มลงแต้มเอา
ค่ะ
อืมขึ้นแต้มลงแต้มไป
คือขึ้นแต้มไว้เราล่ะไปนี่คือให้มาสองคู่นี่เราจะขึ้นแต้มลงแต้ม
ครับ
แบบใดเขียนให้ เอฟ ซี มันไว้พร้อมเนาะค่ะ
นี่ก็เป็นห้าแปดเห็นบ่
อืมแม่น
ครับแล้วก็
ขึ้นแต้มหนึ่งก็เป็นห้าแปด
ครับเป็นสี่เป็น
สี่แปด
เป็นเป็นหกบ่
ลงแต้มกะ
สี่แปดคันขึ้นแต้มก็เป็นสี่แปด
เอาเป็นกันเนาะ
เออสี่แปดห้าแปดสี่แปดเนาะ
สี่แปด อ่าคันลงไปเขียนทางพุ่น
ทำ
ก็สิเป็นสี่เจ็ด
สี่เจ็ดแล้วก็
กันขึ้นลง
เออคันลงไปอีกก็สิ
สี่หกสี่สี่
เป็นแม่นเป็นสี่หกกับสี่เจ็ด
ค่ะสี่หก
เพิ่มแต่สี่หกเท่านั้น
สี่หกเนาะลงได้แต่สี่หก
แม่นแม่นเพิ่มตัวเดียวนั่นจบเลยขึ้นแต้มลงแต้มอันนี้คือขึ้นทางนั้นคือลง
ค่ะ อืม กันขึ้นลงก็
ตัวนี้ก็
คันบ่เป็นสามเจ็ดอีก
สี่ สี่เจ็ดมาแล้วเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
ค่ะ
อืมพอแล้ว
พอแล้ว
ตัวนี้ก็เป็น
คันบ่เอาสามเจ็ดนะ
หกแปดเนาะ
หกเจ็ด
หกกับหกเจ็ดเนาะอืม
มันต้องเป็นหกเจ็ดตัว เพราะว่าเลขติดหลังเจ็ดไหมคะหรือจั่งใด
เออหกเจ็ดขึ้นแต้มลงแต้ม
เนาะ ค่ะ เอาเอาสรุปแล้วนี่
เอาหกแปดแล้วจังให้เพิ่นลงเอาเนาะ
ครับ
แม่น
แม่นให้เพิ่
ค่ะ
มัก
นลงเอา
อ๋อแล้วแต่เอฟ
ตัวใดก็
ซีมักครับ
แม่นแม่นแม่นแล้วแต่
แล้วแต่สิขึ้นสิลงเอาเนาะ
ผมขึ้นลงเอาว่าซั่น
แต่ว่าเพิ่นก็ให้มาสองคู่นี่เนาะ
ขึ้นเอาลงเอา ครับ
อืม
ว่าเพิ่นให้มาแบบนี้
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ล่ะฝัน
ค่ะ
อืม
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ติ
ครับ
ค่ะ
ที่แน่ๆก็สี่เจ็ดห้าเจ็ดอะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
สองคู่เลยนะครับผมพี่น้อง
สองคู่
สองคู่เด็ดๆ
เอาก็ขอให้ท่านผู้ชมด้วยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
เอา